สวยมากค่ะทุกคนค่ะ สวยจริงๆ คุ้มค่ากับการรอคอย ตอนนี้ไม่ห่วงแล้วค่ะ ไม่ห่วงกลุ่มแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ห่วงกลุ่มแล้วค่ะ ได้ใครได้ใครเลยค่ะ ได้ใครได้ใครเลยค่ะ สวยมากทุกคนค่ะ สวยจริงๆค่ะ สวยมากทุกคน สวยมากค่ะทุกคนค่ะ สวยจริง
มันไม่ได้กระโดดเด้อน้ำนะ
หนึ่งสองสาม
ได้ไหม
ป้าเดี๋ยวรอแป๊บนึงพรกำลังโหลด เดี๋ยว